สจพ.อำเภอหนองนาคำ เดินหน้าขจัดความยากจน พลังบวรคนหนองนาคำ สร้างสุขเกื้อกูล ประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 2566 ประชุมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอหนองนาคำ เพื่อติดตามและวางแผนการดำเนินงานตามนโยบายต่างๆ เข้าร่วมประชุมวาระตำบลเข้มแข็ง จัดกิจกรรมตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ ประชาสัมพันธ์ผ้าไทยใส่ให้สนุก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองนาคำ พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ พิชชา ชนะวงษ์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ รายงาน